อยากดูข่าวแซ่บวิเคราะห์จัดเต็ม
อย่าลืมกดติดตาม YouTube วันบันเทิงนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะ
ก็ก็ก็ใช่แหละก็ใช่แหละแต่ก็
ก็ใช่แหละ
ก็ใช่แหละก็อย่างที่บอกครับอย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปก็ตามนั้นครับก็คุยบ้างไม่คุยบ้างเนาะก็มันเหมือนคุยกันเรื่อยๆมากกว่าครับก็ห้าปีอะครับ
มีการแลกของขวัญกันแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่
บอกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ครับ
สำ
จริงๆ
อ่า
ก็ไม่รู้เลยน้องไม่ยอมบอกเลยว่าจะแบบวันนี้เอาอะไรมาห่อให้อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะหนูก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าเป็นของที่เหมือนแบบเล็งมานานแล้วว่าจะแบบเอ๊ะจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะเอ๊ะซื้อก็เปลืองเงินไม่ซื้อละกัน
อืม <laughs>
ยังไม่ซื้อดีกว่าจนแบบพี่ซื้อมาให้ก็แบบโอ้ได้พอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อมาโดยที่หนูไม่รู้แล้วก็เอามาให้ในงานเนี้ยค่ะแต่ว่าคือก่อนหน้านี้คือหนูอยากได้อยู่แล้วแล้วเขาก็น่าจะรู้ว่าแบบหนูแบบพูดเยอะแล้วก็แบบ ดอมดอมมองมองเยอะแต่ไม่ตัดสินใจสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์พี่เคนมากๆค่ะคือน่าจะเป็นอะไรที่พี่แบบได้ใช้ทุกวันอย่างไปออกกำลังกายเขาก็ควรที่จะมีรองเท้าที่แบบ support อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ใช่สองคู่เลยค่ะเผื่อแบบให้สลับเปลี่ยนวันหนึงไปสวนเป็นอีกคู่นึงหรือวันหนึงไปออกกำลังกายก็เป็นอีกสีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ถูกใจมากครับเพราะว่าผมมาใช้รองเท้าคู่คู่เดิมมานานแล้วในการแบบไปออกกำลังกายไปเดินสวนไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ เป็นสีค่อนข้างสว่างแล้วมันก็จะเปรอะมากแบบเคลอะแบบขี้โคลนแบบดินแต่อันนี้มันมีสีแบบสีน้ำตาลด้วยก็ดีเลยครับชอบมากครับ
ทำกันบ้านอย่างดีมากๆค่ะเพราะรู้ว่าถ้าซื้ออันนี้ให้พี่พี่ต้องชอบแน่ๆค่ะ
ปกติของขวัญพิเศษนี้เราจะต้องมีแบบว่าโอ้ย moment ซื้อซื้อให้กันอย่างนี้ประจำเลย
ก็แล้วแต่โอกาสมากกว่าอย่างเช่นถ้าเป็นวันเกิดอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้หรือวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ค่ะแล้วแต่โอกาสพิเศษค่ะ
ก็ก็ก็ใช่แหละก็ใช่แหละแต่ก็
ก็ใช่แหละ
ก็ใช่แหละก็อย่างที่บอกครับอย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปก็ตามนั้นครับก็คุยบ้างไม่คุยบ้างเนาะก็มันเหมือนคุยกันเรื่อยๆมากกว่าครับก็ห้าปีอะครับ
<laughs> หนูสามสิบพอดีค่ะใช่หนูสามสิบพอดี
ก็ไม่นานนะครับ
อ๋อ
ผมว่าเดี๋ยวพอเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปแล้วอะปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะกำลังดีครับแต่จริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้มองว่าแบบจำนวนปีอะผมว่ารู้สึกว่าเออถึงตอนนั้นทุกอย่างมันคงสบายแล้วอะไรเงี้ยสิ่งที่เราแบบอยากทำเราวางแผนไว้ทุกอย่างมันค่อยๆไปเป็น step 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 มันน่าจะสบายกว่า
หนูรู้สึกว่าถ้าตราบใดที่เรายังแบบเสมอต้นเสมอปลายหมายถึงว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองแบบทิฐิเยอะต่างคนต่างยอมที่จะแบบลดทิฐิแล้วปรับเปลี่ยนเข้าหากันหนูว่ามันมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันมันยืนยาวได้ซึ่งหนูกับพี่ก็คือพยายามคุยกันตลอดอย่างเช่นนิสัยส่วนตัวบางทีที่พี่ไม่ชอบของหนูหนูก็ต้องโอเค เข้าใจเหตุผลเขาแล้วก็พยายามเหมือนแบบปรับตัวเข้าหาเขาด้วย หรือบางอันที่หนูรู้สึกว่าโอ้อันนี้พี่ไม่ได้หนูรับไม่ได้จริงๆกับนิสัยแบบเนี้ยพี่ <laughs> เข้าใจหนูนะอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเปลี่ยนตัวเขาเพื่อเข้ามาหาหนูคือเหมือนแบบมันคนละครึ่งทางอะค่ะแล้วมีอะไรก็คือต้องคุยกันตลอด หมายถึงว่ามีเรื่องไม่ชอบใจ มีเรื่องไม่พอใจหรือไม่เข้าใจคือควรจะต้องแก้ไขณเดี๋ยวนั้น ไม่ใช่ว่าแบบเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเอามาคุยกันละกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้ามันเก็บไว้นานๆเนี่ย มันมาระเบิดครั้งตุ้มทีเดียว มันทำให้ทุกอย่างแบบพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันแล้วก็พยายามแบบอะไรที่มันปรับจูนกันได้ก็ก็ปรับมันก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่ารู้สึกว่าจะต้องปรับอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนน้องก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะแบบจู้จี้เรื่องอะไรเยอะมากด้วยอะไรเงี้ยก็ผมเองก็ <laughs> ไม่ค่อยว่าง <laughs> ทำนู่นทำนี่แบบในชีวิตส่วนตัวค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่